สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แต่ละคน
ทุกคนครับ ยืนได้ไหมเนี่ย
อืมนอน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 
ได้ปะได้ปะขยับมา
อยู่ไหมครับ
อยู่หน้าเลยพูดเยอะ
แม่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 
เป็นได้ไหม
ฮัลโหล ฮัลโหล
พีรวิทย์มาลูก
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เอาความรักเขียนด้วยความรักยังไงครับ Remember Me
อ๋อโอเค ครับก็นี่
มาสตันอะไรกับฉัน
<laughs> ไม่นึกว่าจะถามอะไร โอเคโอเค
เออ
ก็คือวันวันนี้นะพวกเราทุกคนก็มางานแถลงข่าว เออ เขาเรียกว่าใช้คำว่าอะไรดี แถลงข่าวเปิดตัวซีรีส์ Remember Me ครับผมความรักเขียนด้วยความรักก็ ดูแล้วว่าเราจะ on air วันที่ เก้า นะครับ หรือว่าสัปดาห์หน้าเองอาทิตย์นี้ก็จะมี เอ่อพูดคุยเล็กน้อยสัมภาษณ์บนเวทีครับ แล้วก็เดี๋ยวจะได้ดู อี พี หนึ่ง พร้อมๆกันด้วยนะครับ ถ้าอยู่ดูนะ
เรื่องราวมันเป็นยังไงจามีน
ครับเรื่องราวก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความสัมพันธ์ผ่านตัวกลางการสื่อสารนะครับ ว่าสุดท้ายแล้วการสื่อสารวิธีการที่เปลี่ยนไปจากจดหมายมาเป็น มาเป็น บี บี
เอ็ม เอส เอ็น
มาเป็น เอ็ม เอส มาเป็น เอ็ม เอส เอ็น มาเป็น บี บี แล้วก็มาเป็น ไลน์
ครับ
สุดท้ายแล้วเนี่ยเมื่อวิธีการเปลี่ยนไปแต่ความสัมพันธ์มันจะคงเดิมอยู่หรือเปล่าอะฮะ
ในฐานะผู้เขียนบทมีที่เขียนไหมหรือว่าพัฒนา
ไม่ได้เขียนไม่ได้ทำคือมีนมีโอกาสได้ไปแจมในฝั่งของ part กำกับบ้าง part คนเดียวบ้างอย่างเช่นของของไตเติ้ลหรือว่าจาเฟิร์นนิดหน่อยเนาะคู่นี้แทบไม่ได้ไปทำเลย
ไม่ไม่ไม่
เออครับผม
การทำหน้าที่ผู้กำกับเป็นไงบ้าง
นิดเดียวจริงๆงานงานหลักต้องโยนให้ทางพี่สนุกแล้วก็กับทีมครับมีนมีโอกาสได้มาร่วมนิดหน่อย ก็สนุกดีนะสนุกดีได้ได้ทำงานกับทุกๆคนเลยอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยเราก็จะเป็นกองเล็กๆเนาะจังหวะที่ถ้าถ้าตัวมีนไปเองนะก็สนุกดีครับ แล้วก็ part part อื่นๆมีนว่าก้อนใหญ่ๆเนี่ยน่าจะค่อนข้างมีเยอะเลยแหละที่หลาย ๆ พวกเราหลาย ๆ ตัวละครจะมารวมกัน แล้วก็มี part ส่วนใหญ่จะเน้นเรื่องของความสัมพันธ์เพื่อนครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ความน่าสนใจของมันอยู่ตรงไหนสำหรับเรื่องนี้มี
ความน่าสนใจมันคือการได้ย้อนกลับไปนึกถึงเรื่องราวที่เคยผ่านมาแล้วบางคนอาจจะเกิดทันบางช่วงบางตอน หรือบางคนอาจจะทันทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยแต่เราว่าสุดท้ายแล้วใน วิธีการเล่าทั้งหมดเนี่ยมันก็จะมาจบที่ว่าความสัมพันธ์เราเราก็อยากให้แคร์อยากให้นึกถึงคนรอบข้างแล้วไม่ว่าอะไรมันจะเปลี่ยนไป แต่สุดท้ายก็อยากให้ ความสัมพันธ์มันคงอยู่เหมือนเดิมหรือว่าดีกว่าเดิมอะครับความน่าสนใจมันน่าจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนผ่านทางเทคโนโลยี แล้วก็ความสัมพันธ์ของพวกเรา
มาที่บ้านนักแสดงบ้าง หลักเลยจ้าเฟิร์ส
ครับผม
ดำเนินเรื่อง
ก็
อ่า
ก็ของเรามันมาตั้งแต่เริ่มต้นเนาะมา
เออ
อืมจะเขียนจดหมาย
ตั้งแต่จดหมายเลยการสื่อสารแต่เริ่มต้นมันก็จะเป็นเหมือนการปูเรื่องของเรามาว่าการสื่อสารเนี่ยมันสำคัญยังไงแล้วแล้ว
ครับ
การสำคัญมันพัฒนายังไง เราจะเห็นความแน่นแฟ้นของความสัมพันธ์ตั้งแต่ตอนแรก แต่ว่าเมื่อระยะเวลาผ่านไปเรื่อยๆ การสื่อสารที่มันขยับก้าวหน้าเพิ่มขึ้น มันจะมีบางอย่างที่เปลี่ยนไป อะไรที่มันจะเปลี่ยนไปบ้างก็อยากฝากทุกคนให้ติดตามดูครับ
อืม
ถึงแม้ความสื่อสารมันจะเปลี่ยนไปแต่ความรักยังคงอยู่ใช่ไหม
เฮ้ย
ต้องรอดู
เอ้ย
ต้องรอดูต้องรอดู
เอออันนี้ก็ต้องดู
ให้ผมพูดนี่ผมบอกหมดเลยนะ
ได้กลิ่นดราม่า
ไม่กินดราม่า
<laughs> บอก
อ่ะผู้อื่นนะมีมาเพื่อ
อ่ะคุณเนี่ย
อ่า ครับผมก็สำหรับคู่ของมาแมนกับลิตเติ้ลนะครับ ก็จะเดินเรื่องด้วย เอ็ม เอส เอ็น ครับผมก็จะเป็นการเป็นแพลตฟอร์มที่สองเนาะต่อจากเรื่องนั้นก็จะได้เห็นว่าความสัมพันธ์ในการใช้
อืม
เอ็ม เอส เอ็น เนี่ยเวลาที่เราจะคุยกันแต่ละทีอ่ะมันจะต้องคอยกลับมาบ้านกลับมารอกันว่าเอ้ยเขามาหรือยังเรามาหรือยังเวลามันจะ
พอหรือยัง
พร้อมกันไหมเราจะคุยกันยังไงครับแล้วก็ด้วยตัวของโนเนมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยพูด
อ่า อ่า
อ่าเลือกที่จะสื่อสารด้วยข้อความด้วยวิธีอื่นแทน แล้วผมก็ต้องมาดูว่าในการพัฒนาความสัมพันธ์ของทั้งสองคนเนี่ยจะเป็นยังไงจะเจออะไรบ้างไหมก็ต้องรอดูครับผม
ครับผม
ไตเติ้ลบ้างลูก
ครับครับ ครับผมก็ตัวแชมป์ขอแนะนำ character ก่อนแล้วกัน
อ่า
เป็นเด็กร่าเริงสดใสครับ แต่ว่าเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ย สิ่งต่างๆทำให้ตัวแชมป์มันเปลี่ยนไป
อืม
ซึ่งไอ้ความเปลี่ยนไปเนี่ยมันดันไปโยงกับแอปพลิเคชัน ไลน์ ซึ่งมันก็ตั้งคำถามกลับไปใน base ของตัวเรื่องว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยที่เราคุยกันทุกวันเนี่ย เหมือนใกล้ชิดกันหรือว่าความสัมพันธ์จริงๆแล้วมันห่างไปหรือเปล่าอันนี้อยากให้ทุกคนลองติดตามดูครับ
ครับ
อืม
เรื่องนี้มันจะพยายามบอกแล้วว่าการสื่อสารนำมาซึ่งความสัมพันธ์เหรอมี
เออมันคำคำถามของเราจากการ เล่าเรื่องนี้ออกไปอ่ะเราอยากตั้งคำถามกับคนดูว่า พอความสัมพันธ์อ่ะความสัมพันธ์มันก็จะมีอยู่ของมันใช่ไหมแต่ว่าเมื่อวิธีการสื่อสารมันเปลี่ยนไปอ่ะความสัมพันธ์ของเราอ่ะมันจะเป็นยังไงจะต่างออกไปไหมนี่นี่เป็นคำถามที่เราอยากจะตั้งคำถามถึงทุกคนมากกว่าอย่างเช่นเมื่อก่อนอ่ะการที่เราสมมุตินะเราจะได้เจอคุณพ่อคุณแม่เราในสมัยก่อนมันอาจจะเป็นเรื่องยากหลายคนมาทำงานต่างจังหวัดหลายคนมาเรียน
อ่า
กลับไปกว่าจะได้เจอกันทีอะไรเงี้ยแต่ทุกวันนี้เราสามารถแบบตั้งไลน์กลุ่มครอบครัวแล้วก็ส่งสติกเกอร์สวัสดีวันจันทร์กันได้ทุกวันสามารถแชร์ข่าวลูกโซ่กันได้ทุกวันอย่างเงี้ยสุดท้ายแล้ว <laughs> ความสัมพันธ์มันจะเหมือนเดิมหรือเปล่า <laughs> ประมาณนั้นนะ
อ่ะให้ฝากเลยได้กันได้ยัง
ได้อ่ะใครดี ฝากทุกคนอ๋อพี่นุ๊กฝากมาโอดีคุณสนุกนะผู้กำกับแล้วก็ผู้จัดการของพวกเราเราสังกัด
อ่าพี่ฝากมา
Ultimate Tube ก็ ฝากมาฝากมินมาไม่ได้มาสัมภาษณ์ครับเขาฝากซีรีส์เรื่องนี้ฝากขอโทษทุกคนล่วงหน้าเพราะว่าอาจจะไม่ได้มีเอ่อ love scene หรือว่า moment หรือว่าความหวานความแบบเซ็กซี่มากขนาดนั้นแต่ว่าเราก็อยากจะให้ทุกคน ดูในความสัมพันธ์ดูในความรู้สึกแล้วก็ mood and tone ของ ครอบครัวของเพื่อนของ อืมอะไรพวกนี้มากกว่าครับก็อยากอยากให้ทุกคนแบบ ขอโอกาสคุณสนุกเขาพูดว่าขอโอกาสแล้วกันก็อยากจะขอโอกาสทุกๆคนนะครับผม เปิดใจให้กับซีรีส์เรื่องนี้หวังว่าจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์ของทุกคนจะดีๆยิ่งขึ้นไปต่อไปในอนาคตครับผมอืม
มีใครเพิ่มเติมไหมฮะตามเฟิร์สเราพูดอะไร
ฮะ
อ่ะเอาสักหน่อยสักหน่อย
เมื่อกี้จาจะพูดอะไรนะจ๊ะ
เอาหน่อย
อ่า
ฮะ
เออ
ตา
จะพูดอะไรนะ
เออเห็นเห็นสะกิด
ตาทำท่าจะพูดเมื่อกี้
จะ
เห็นสะกิด
อ่า
พูดอะไรนะ
จะพูดว่าเฟิร์สว่าไงนะ
อ๋อ
อ๋อ
ก็แต่แต่สกิดสกิดอะไรเมื่อกี้
เอาเดี๋ยวเพิ่มเติม
เฮ้ย
เพิ่มเติมก็อยากเพิ่มเติมก็คือการพัฒนาตัวละครนะครับคือ
อ่า
อ่า
ในเรื่องเนี่ยเราเป็นแบบ feel แบบ coming of age ใช่ไหมครับคือตั้งแต่เด็กยันทำงานเลย
คำนี้ไงใช่
อยากให้ทุกคนแบบติดตามดูว่า อยากให้ทุกคนหลงรักในตัวละครมากกว่าจริงๆแบบ
อืม
อืม
มันตั้งแต่เด็กเลยอะจนโตว่ามันผ่านเหตุการณ์อะไรมาบ้างในแต่ละตัวละครก็ ฝากอีกทีครับ
ครับอืม
ติดตามมาทางช่องทางไหนได้ไงทำไมยังไม่บอกด้วย
อ่ะคุณแล้วล่ะ
เออ
อ่าโอเคครับ
อ่ะ
ติดตามทางช่องอมรินทร์นะครับสี่ทุ่มครึ่งนะครับ เริ่มวันที่ เก้า ตุลาคมนี้นะครับ แล้วก็สามารถชมย้อนหลังนะครับทางแอป สาม plus เนาะก็ยังไงก็ฝากทุกคนด้วยครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณคร
ครั
บขอบัคุณมากครับ
บ